ครั้งแรกกับปรากฏการณ์อาร์ตสตรีท ถนนศิลปะที่ยาวที่สุดในเมืองอุบล พาเดินทัวร์สองฝั่งถนนอุปราชความยาวกว่า หนึ่ง กิโล ในงาน Ubon Art Fest สองพันยี่สิบสี่ เชิญชวนเที่ยวเสพศิลป์กับ Art Market ศิลปะของ artist คนรุ่นใหม่ชาวอุบล รวมร้านคราฟต์มากกว่า สองร้อย ร้านค้า ช็อปเพลินๆ แล้วต้องอิ่มท้องกับร้านอาหารสตรีทฟู้ด เจ้าถิ่นชาวอุบล ยกร้านแซ่บๆมาไว้ให้คุณแล้วที่นี่ พร้อมกับคอนเสิร์ตที่นำศิลปินชื่อดังยอดฮิตของเมืองไทย และศิลปิน local band ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ ยูโฮเทล อุบลราชธานี เลียบถนนอุปราช เทศบาลนครอุบลราชธานีขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชมและเชียร์การประกวดร้องเพลง ลูกทุ่งสะออนนครอุบลซีซั่นสอง ประกวดรอบคัดเลือก ประกวดรอบคัดเลือกในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และชมฟรีคอนเสิร์ตในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พบกับก้านตองทุ่งเงินเจ้าของเพลงฮิตจือบอ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป สถานที่ณเวทีลานเทียนห้วยวังนอง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยชมรมดาราศาสตร์ ยู บี ยู Astronomy Club ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ ขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม นับฝนดาวตก โต้ลมหนาว นับฝนดาวคนคู่ครั้งที่สอง ชมปรากฏการณ์ฝนดาวตก กลุ่มดาวเจมินิส กลุ่มดาวคนคู่ ซึ่งมีอัตราการตกสูงสุดประมาณ เก้าสิบ ดวงต่อชั่วโมง กิจกรรมในงานประกอบด้วยนิทรรศการดาราศาสตร์ ถ่ายทอดความรู้ และเทคโนโลยีดาราศาสตร์ ชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ เทเลสโคป กิจกรรมดูแผนที่ดาว วาดและระบายสีเรืองแสง ประกวดแต่งนิทานดาวเป็นต้น กำหนดจัดกิจกรรมในวันที่ สิบสาม ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามหญ้าลานหมาแมว ข้างสระว่ายน้ำสมจิต ยอดเสรณี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้พบกับคาราวานผักฤดูหนาว ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี กับกิจกรรมคาราวานแห่งความอร่อย และออร์แกนิกแบบสุดๆ GINSABAIJAI CARAVAN ครั้งที่ สิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่ศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ จัดให้มีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุทธิชัยจรูญเนตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนโรงเรียนในสังกัด ร่วมพิธีเปิด ซึ่งทำการแข่งขันระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสาม โดยกองร้อยทหารพรานที่ สองสามศูนย์สอง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองปากแซง จับกุมผู้ต้องหาชาวสปป.ลาวจำนวน สี่ ราย บริเวณริมฝั่งโขง หมู่ สิบสอง บ้านนาแวง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมายังประเทศไทย โดยผิดกฎหมายโดยปัจจุบันได้ส่งตัวผู้ต้องหาให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองปากแซง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นางรุ่งนภาทับหนองฮี หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ในฐานะนายทะเบียนเทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้มอบหมายให้นางสาวทิติรัตน์ เสาวภาคกุล นักจัดการบริหารงานทะเบียนและบัตรชำนาญการ และนางสาวอารยาสุดตลอดเจ้าพนักงานทะเบียนชำนาญงาน ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์บริหารการทะเบียนภาค สาม สาขาอุบลราชธานี ในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ แก่ผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบจำนวนหนึ่งราย ภายใต้โครงการหน่วยบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ โมบายยูนิตบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนกรณีผู้ป่วยติดเตียง คนชรา และผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ตามห้องประชุมเทศบาลตำบลห้วยขยุงชั้นสอง นายบริพัตร ยุพา นายกเทศมนตรีตำบลห้วยขยุง ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ย ระงับข้อพิพาท ภาคประชาชน ได้มอบหมายให้นายสาคร ท่อนทองแดง รองนายกเทศมนตรีได้ให้เกียรติสัมภาษณ์เพื่อการวิจัยแก่นักศึกษา คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อส่งเสริมความรู้ทางกฎหมาย และทักษะวิชาชีพกฎหมาย เพื่อปลูกฝังให้นักศึกษามีจิตสำนึก รับผิดชอบต่อสังคม และเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายให้แก่ชุมชน หรือหน่วยงานต่างๆว่าที่ร้อยตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมอุบลราชธานีไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ยู บี Move โดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้บริหารด้านสาธารณสุข คณะผู้บริหารด้านสถานศึกษา นักเรียน นักศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานควบคุมบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในกลุ่มเยาวชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ณ หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายให้นายภพภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมหารือ เตรียมการจัดงานรับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด แอท ผาแต้ม อุบลราชธานี โดยมีนายอภิศักดิ์ทองกรึง รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหารือเตรียมการจัดงาน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี